มันก็จงใจอยู่แล้วนะคือเขาก็ประกาศไม่ได้ปกปิดนะครับแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียทั้งที่ก็เป็นคนแก่แล้วนะครับแต่ว่าแสดงว่าเขามีทีมงาน เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมชาติของผู้ปกครองอันแยบยลในประเทศที่มีปัญหาสารพัดอย่าง ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในอาเซียนอาจจะเหนือพม่านิดหน่อยในแง่ของ ขนาดเศรษฐกิจการพัฒนาเศรษฐกิจและประชาชนก็ขาดโอกาสในการมีความเท่าเทียมกันคือเป็นประเทศที่ด้อยที่สุดอะนะ สิ่งที่เหนือกว่าใครอาจจะมาอ้างก็เป็นโบราณสถานวัฒนธรรมเก่าแก่ซึ่งก็ไม่ใช่ของพวกเขมรเป็นของขอมขอมไม่ใช่เขมร ขอมคือผู้คนที่มีความเจริญ จากอาณาจักรศรีวิชัยทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นเขมรเนี่ยผู้นำปัจจุบันที่ขาดความชอบธรรมก็คือยุคฮุนเซนกับลูกชายเนี่ยครับ เราดูประวัติศาสตร์แล้วว่ามันไม่ชอบธรรมมันประชาชนเจริญมากขึ้นแล้วเห็นคนไทยไหมว่าเขาเจริญกันยังไงทางการศึกษาเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้นำก็เริ่มหวั่นไหวเพราะฉะนั้นการใช้วิธีอันแยบยลเพื่อคงอยู่ในอำนาจเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะเข้าใจนะฮะคุณแพทองธารเวลาแกผิดหวังแกก็กลับมาพูดใหม่บอกว่าฮุนเซนเขาต้องการอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาวางแผนไว้จริงๆผมคิดว่ามันไม่มีอะไรปกปิดเพราะเขาก็บอกเขาทำแล้วเขาก็แจกไปตั้งหลายสิบคนใช่ไหม70-80 คนนะฮะแล้วก็ปล่อยทีละคลิปทีละคลิปผมจึงเชื่อว่ามันเป็นแผนของการที่จะ สร้างความยิ่งใหญ่ท่ามกลางความยากจนและลำบากยากแค้นของประเทศที่ ไม่พัฒนา ผมคิดว่าเป็นนโยบายอันแยบยลของเราสมมุติเราจะใช้ก็คือเราจะไม่พูดกับมาเลเซียเพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ดี คงตามเดิมลาวก็มีความสัมพันธ์ที่ดีก็คงตามเดิมเขมรอยากทะเลาะเหรืองั้นขอเอาแผนที่ ก่อนอาณานิคมก็แปลว่านครวัดเสียมราชเป็นของเราเลย นะเป็นการขู่นะครับขู่เขาจะได้เลิกพูดแต่ถ้าขึ้นศาลโลกไม่มีปัญหาเพราะว่าอเมริกากับไทยก็เหมือนกันไม่รับเขตอำนาจศาลโลกคุณขึ้นศาลโลกไม่ได้หรอกนะครับงั้นถ้าจะทะเลาะกันผมจึงคิดว่า ก็คุยกันให้รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องก็ ตรึงพรมแดน ตามที่เรากำหนดก่อนยุคอาณานิคมอันนี้เป็นเหมือนกับวิธีแกล้งให้เขาเห็นว่าเอาจริงนะ เขาจะได้กลับมาคุยถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็อย่างที่ว่านะครับ